โอ้ย จะเบียดทำไมเนี่ย สวัสดีค่ะ ดู นี่เราอยู่กันที่ บ่อทรายอีกแล้วนะคะ บ่อทราย สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ พบกับเจ้านำเงินนะคะ ที่บ่อทราย วันนี้ เราก็ ว้า อะไรหมา โอ๊ย เราจะมาขึ้นทรายนะคะ จะไปส่งที่ไหน FC ต้องรอติดตามนะคะ รอติดตามดูนะคะ ว่าเราจะไปส่งที่ไหน ดู นี่ก็ บ่อทรายซับ อยู่ชุมพลนะคะ บ่อทรายนี้อยู่ชุมพลนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ สนใจก็ติดต่อนะคะ เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ส่งที่ไหน ยังไงนะคะ นี่ก็จะเป็นซานี่นะคะแมคโครโอ้ย SY 215กับ SY 200 C กับ 215 C นี่ บ่อทราย บ่อทราย
พอมีรังหนึ่งแล้วถ้าแกขาดเหลืออะไรก็ถนนตรงนั้นก็บอกแกอย่าไปทำทางนี้ เพราะว่ายังไงผมต้องอยู่ตรงนี้ตลอดก็บอกแก แล้วไอ้เรื่องถนนเส้นทางนี้
ก็ อันนี้เรากำลังขึ้นทรายนะคะ ขึ้นทรายแล้วเราจะไป ส่งนะคะ เจ้านำเงิน อันนี้เราลงหินนะคะ ลงหินเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาจากงานลงหิน ก็ เจอกันทักทาย หาเงินหาทองหมานๆเด้อนำเงินเดินทางปลอดภัยนะคะ เราก็จะส่งแถวนี้ละค่ะ เราก็เลยได้มาด้วยนะคะ ได้มากับน้องทัศน์นะคะ วันนี้ เราจะได้ส่ง แถวแถวนี้ อันนี้เราจะไปส่งบัวเชษนะคะ ไปส่งบัวเชษ เสียต่อนะคะ ขอบคุณเสียต่อนะคะ ติดต่อเข้ามา ติดต่อเข้ามาเสียต่อฟาร์มไข่ไก่นะคะ อยู่ บัวเชษหรือสังขะเนาะ ต้องมาติดตามนะคะ ติดตาม เดี๋ยวเราจะเอาทรายไปส่งนะคะ อยู่ใกล้ๆที่ไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะคะ ว่ารถเราไปทางไหนจะให้ขนส่งอะไร ก็ทักเข้ามาได้นะคะ ทักทางเพจเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าหรือก็ทัก เฟซส่วนตัวช่างเอียวนะคะ หรือ ไลน์ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น add ไลน์ช่างเอียวเข้าไปก็ได้นะคะ หรือจะทักมาในเพจสาวเอพาลุยก็ได้นะคะ เราจะเข้าไปตอบนะคะ เข้าไปสอบถามกันนะคะ ว่าอยู่ที่ไหน จะให้ส่งยังไง ส่งที่ไหน <laughs> ทัดอยู่ในรถนะคะ ทัดอยู่ในรถ จน นี่ก็ ซับทรายทองนะคะ อ๋อ ก็อันนี้ก็จะเป็นดูดทรายขึ้นมานะคะ แล้วก็มาล้างนะคะ กระบวนการเขาก็จะมีกระบวนการเขาอยู่นะคะ เราจะไปกัน เจ้านำเงิน เจ้านำเงินก็จอดเทียบ เทียบ ขึ้นทราย ช่างเอียวบ่นอีกแล้ว ไม่รู้ไปบ่นอะไร ไปบ่นอะไรอีกแล้วไม่รู้ ดู ถึงก็เลาะเลาะเลาะคุยกับทีมงาน ค้างเลยอ่ะ เดี๋ยว เสร็จแล้ว เดี๋ยวเดียวรอด้วย แถมก็ได้นะ ถามว่าพอยังบอกแถมก็ได้นะ <laughs> นี่ ก็รู้สึกจะเจอกันบ่อยนะคะ เราก็อยู่ นี่ค่ะ ไปแล้ว เรียบร้อยขึ้นงาน
เหยียบหมาก็
รับ สายทอง นะคะ นี่ไปแล้วค่ะ จวดจวดไปเลย
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเสียแบงค์มา
ลูกพี่
เดี๋ยวเสียแบงค์มา ขโมยทรายเสียแบงค์
จวดจวดไปเลยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไป
อันนี้เราขโมยทรายเขานะ
ลงที่ไหนก็ตามไปดูกันนะ
ตังก็ไม่จ่ายเขา
ตังก็ไม่ยอมจ่าย
เสียไปเลย
เอา ช่างเหี่ยวอ่ะชอบประจำเลยมาทีไรไม่เคยจ่ายตังค์เขา
มึงแหละทัก
หยาบ
มึงแหละตัวการ
มาทีไรก็ไม่เคยจ่ายตังค์เขาหรอกช่างเหี่ยวอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับผมไม่ได้มา
พอแต่เขาดักไว้ไม่ให้ออกจากบ่อเลย นี่ก็เวลา
เดี๋ยวไปสั่ง
5 โมง
ตะพง
5 โมงเย็นนะคะ
มาทำลูกค้างไว้
บรรยากาศ นู้นข้างนู้นก็หาปลาเนี่ยตรงข้ามเยอะบรรยากาศอย่างได้เลยอ่ะ
ตอนนี้กัน บรรยากาศดีอยู่
ไปเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆ
มืดไปก็ ร้อนแล้วตีฟัดนี่
เอ๊ะถ่ายในโบน
ไปดูทางออกก็นี่เด้อฝน
ก็ใครสนใจก็ ทักมาสอบถามกันได้นะครับไก่ๆก็ราคาตามน้ำหนักนะครับตามน้ำหนัก ก็อยู่ที่ระยะทางไกลๆนะครับ
ไม่ได้ตัด
อันนี้เราไปส่งบูเชตนะ
ไม่ได้ตัดราคาใครหรอก
นั่นแหละเราก็วิ่ง
วิ่งตามเขาแหละ
ตามเขานั่นแหละราคาเขาวิ่งยังไงก็ แล้วแต่นะครับมันก็บางที่ก็ไม่เหมือนกัน แต่ใกล้ไกลมันก็ราคามันก็แตกต่างกันนะครับ เสี่ยเบงบอกว่าให้รอให้รอ
นี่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 ที่สต็อกทรายนี่ ดูอะ
ที่ไหนไม่มีแต่เรามี
กองพนูนทูนทึกเลยเนี่ย
ที่ไหนมีแต่เรามีหน้าฝนเตรียม
เนี่ยค่ะที่สต็อกทราย เสียแบงค์นะคะ ก็ตามนั้นแหละค่ะสนใจ
แต่หน้าฝนราคาจะขึ้นนะครับแจ้งไว้ก่อน
ก็ทักเข้ามานะคะทักสอบถามกันเข้ามานะคะทั้งทางเพจเอี๋ยว ลั่นทุ่ง โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ FC บ๊ายบายตามไปดูกันต่อนะคะว่าจะไปที่ไหนหน้างานจะเป็นแบบไหนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วย อ่ะทิ้งท้ายกับภาพช่างเอี๋ยวขับรถ <laughs> บ๊ายบายค่ะ
ว่าไป อีสิเดวะ
สามชาสามชาสามชากลางทุ่งนาก็มี
โอ้เขาขอสามชานุ่น
เอา
เออ โอ้ย นี่เขาจะเต้นด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
ว่า เอาสติ๊กเกอร์ไหมครับ โอ
เอาไป้ทำอะไร
ทำไมรู้จักช่างเอี๋ยวล่ะ
เอา โอ้เห็นช่างเอี๋ยว
ใช่เกี่ยว
โอ
ลั่นทุ่ง
ลั่นทุ่ง
้
FC
อะคนละแผ่นอ่ะ
ตัวน้อยเด้อ
ครับ
ไปไหนกันเนี่ยทำไมเดินมาทุ่งนา
แจก FC ก่อนออกจากบอล
บ้านอยู่ไหนเนี่ย อ๋อครับผมเดี๋ยวเจอกัน
โอเคบ๊ายบายค่ะ FC
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปคอมเมนต์ในเพจด้วยนะ
FC ช่างเอี๋ยว
FC ตัวน้อย
เออโอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
มีให้บีบแตรแล้วก็เต้นอยู่หน้ารถอีกเลย
เออ ยืนเต้นเหมือนนั่นเลยอ่ะ